ครับถ้าตามนกกระจาบเนี่ยนะจะจะเริ่มเต็มเลยไม่เต็มก็ถอดหน่อยนึงนะครับแต่เนี้ยพอไม่มีอาหารเนี่ย เริ่ม เริ่มทำรังตอนช่วงฝนลงมีอาหารนะครับฝนสำคัญนะผมวัชพืชสำคัญถ้าไม่งอกไม่เงยเนี่ยผึ้งไม่ทำรังเกาะเจ้านะครับผมเพื่อนๆน้องๆอันนี้เรื่องจริงนะครับ มาเดี๋ยวลุยกัน แต่เราไม่ยุ่งนะนกกระจาบ <laughs> น้องๆเพื่อนๆน้องๆนะครับนกนี้ฉลาดนะครับผมเนี่ยมาอาศัยที่ผึ้ง นกกระจาบนะครับมาอาศัยที่รังผึ้งเพื่อที่จะให้ผึ้งเนี่ย ต่อยนะครับถ้าใครมากวนหรือว่าสัตว์มากวนเนี่ยมันคิดว่าผึ้งเนี่ยป้องกันได้เป็นด่านหน้าก่อนที่จะถึงรังของมันเนี่ยความฉลาดของนกกระจาบนะครับ เห็นไหมแต่นี่ผึ้งแต่ผมตีผึ้งไปแล้ว ตะปูประคองครับ ไม่ขึ้น ปึ๊บถึงแล้วครับผม ถึงที่พักถึงที่พัก ยืนกิ่งโน้นก่อน อ้วน ต่อเลย ไม่
มาทำไมโรงพยาบาลเนี่ย
<laughs> โอ้ผึ้งกลัวจะอ่อนไหมตรงนี้ได้ต่อวะเนี่ยตรงขาเนี่ย อ้าว เนี่ยตรงนี้ตั้งตัวเนี่ยตรงต่อแกเนี่ย หมดก่อนครบแก
ต่อเว้ย
หืม
เป็นง่ายๆนะ
เฮ้ยให้แน่นนะ เนี่ยถอยอย่างที่ผมใช้กันทั้งนั้นเลยนะครับ เออแค่นั้นแหละให้ผมขึ้นก่อนเปล่า พี่แปะ แกถนัดรองเท้านะผมไม่ถนัด ผมอาจจะตีนเปล่ามือเปล่าถ้าผึ้งไม่โหดจริงๆนะครับผมก็จะไม่ค่อยใส่ แต่มาเช้าหน่อยนะครับผม ผึ้งรออาหารหน้านี้ น้ำจะน้อยบางทีก็มีแต่เกสรนะเพื่อนๆ เอาเลยหรือ ยังไม่ถนัดเลยพี่แป๊ะ ต่ <laughs> อตอกสูงไปหน่อย ฮึบ ครั้งแรกขึ้นสูงนะครับ <laughs> มีหวิวมีหวาว มีเสียว ผมยังไม่จุดแล้วประหยัดกบก่อน เอาคุณทำไมทำควันกระหม่งอย่างนั้นเนาะ โอ้ เพิ่ง แก่หรือเพิ่งเริ่มทำรังว่ามัน อาจจะรอเกสรนะ
เอาเนี่ยติดไปด้วย
อะไรแล้ว
ขึ้นไปเลยขึ้นไปดีกว่านี้
เดี๋ยวที่ทุน ถือนี่ผมดิ วัน วันถืออย่าหล่นนะ
อืม บาย ยังไม่ได้จุดครบเลยผาน
เฮ้ยแกยืนอย่างนี้ไม่ได้เหรอเนี่ย ฮะแปะ
อืม
ยืนนี้ไม่ได้เหรอ
เห็นไหม
โอ้บอกแล้วนะครับผมว่าผึ้ง เกาะเจ้ารอทำรังนะครับถ้าตามนกกระจาบเนี่ยนะจะจะเริ่มเต็มเลยไม่เต็มก็ถอดหน่อยนึงนะครับแต่เนี้ยพอไม่มีอาหารเนี่ย เริ่ม เริ่มทำรังตอนช่วงฝนลงมีอาหารนะครับผลสำคัญนะผมว่าจะพืชสำคัญถ้าไม่งอกไม่เงยเนี่ยผึ้งไม่ทำรังเกาะเจ้านะครับผมเพื่อนๆน้องๆอันนี้เรื่องจริงนะครับ มาเดี๋ยวลุยกัน เดี๋ยวมาให้ดูนะ เห็นไหมตัวกำลังกินนะครับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าอีกสักห้าวันนึงเนี่ยมันจะเต็มนะครับ คือเต็มเลยนะเต็มแผ่นเลย
อย่าลืมบันทึกนะ อ่ะพี่
เดี๋ยว นกกระจาบสำคัญอย่าไปเด็ดรังเด้อเพื่อนๆเดี๋ยว
พี่
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดกับน้องนะครับ อืม มาดูลุ้นน้ำกันโอ้ ถุงหิ้วไม่ได้เอามา โหน้ำพอได้ อืม เห็นไหมเพื่อนๆ ไอ้โมงสั่งที่เพจหญิงเพจหญิงพลอยได้นะเพื่อนๆเด้อ ลูกพลอยก็เหมือนกันนะครับ ใบสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งในโมงนะครับ เนี่ยผมถึงไม่อยากใช้สับเสือมันหล่นใส่ขาแล้วมันถ้าลงไปในรองเท้าบูทนะร้อง มันเป็นลูกไฟเยอะนะครับ และเชือก อืม ขอเด้อ พึ่ง เหลืองอลามเฮ้ยไปกินดอกป่าฟักทองไหนมาวะอ้วน ดอกหญ้าอะไรเนี่ย ปิดก่อน เดี๋ยวตัวดูด แปะ ขี่ตะลอนจนตูดแห้งนะครับผม เมื่อวานได้ตัวมาขายอยู่ น้ำมีอยู่ขวดกระทิงแดงนอกนั้นเกสรแห้วหมูยาคาทั้งนั้นเลย พอช่วงนี้บางทีน้ำหวานเนี่ยมันน้อยแต่เป็นบางที่เนี่ยอันนี้ได้แล้วเนี่ยน้ำหวานนะครับก็เป็นขวดอยู่มั้ง ไม่ได้เอาถุงมาแป้มีถุงมาป่ะ เสียของเลย คันอย่างเดียวอย่างเงี้ย น้ำไม่เยอะว่ะ ถึงขวดป่ะไม่รู้ เกสรเพื่อนๆ เนี่ย อือหือแป๊ะอร่อย นี่ต้นกระบอกนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครมีงานประจำปีตามบ้านอ่ะ เนี่ยเขารอให้มันสุก เห็นไหมลูกมัน พอมันแห้งมันหล่นแล้วก็ไปผ่ากินในคั่วนะครับ ต้นกระบอก แต่ก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นมงคลแบบ <laughs> ต้นอะไรก็ไม่รู้นะแต่จริงๆคือต้นกระบอกนะครับต้นอีหมกนะครับผมเนี่ย ลูกมัน โรยครับผม เราไม่จะพายลงนะเพื่อนๆต้องโรยลงนะ มันถ่วงกิ่งแล้ว นี่ถ้าลมแรงนี่อันตรายไปเสียว เฮ้ยอย่าปล่อยที่ปล่อยที่แกปล่อยเลย แกไม่ต้องยึกยักยึกยักเสียวกิ่ง ปล่อยเลย ถึงมั้ยน่ะ
แน่นอน
เชือกอันนี้มันสั้นแล้วผมตัดไปบ่อยจัด ถึงป่ะแปะ ถึงก่อนนะ <laughs> ยังไม่ถึง อึ๊บ แปะอ่ะ
อ่ะปล่อยพี่
เดี๋ยวก่อนนะปล่อยนะ หนึ่งสองสามปล่อยแล้วนะ ค่อยๆโรย ระวังกลางร่องอ่ะเดี๋ยวโค่นเป็นร่องมัน โอเคขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด ไปลงสวัสดีครับ